สวัสดีทุกคนนะครับ ผมสวัสดีปีใหม่อย่างเป็นทางการด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมน้ำจากช่อง ThanatS นะครับผม วันนี้เราจะไม่ได้มาขายของอะไรนะเพื่อน แต่วันนี้เป็นผมถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนี้ และก็เลยถือโอกาสว่าจะมาสวัสดีปีใหม่เพื่อน และก็อยากจะมาพูดคุยกันเรื่อง mindset หรือการปรับแนวความคิดบางอย่างสำหรับปีนี้นะครับ โกในปีนี้ของผมนะมันคือการปรับในเรื่องของทัศนคติ ปรับ setting mindset ต่างๆ ที่เรามีต่อการใช้ชีวิตและสไตล์นะครับผมเนี่ยอยากนำเสนอคำคำหนึ่งนะ มันคือคำว่า Dolce Vita คำนี้ถูกนำเสนอครั้งแรกโดย Federico Fellini นะครับ เป็นผู้กำกับหนังเรื่อง La Dolce Vita ซึ่งเป็นหนังในปี 60 เกี่ยวกับชีวิตในอิตาลีทางตอนใต้ของตัวละครในเรื่องนะครับ จากนั้นยุค 80 90 เนี่ยคำนี้ก็เป็นคำที่ฮิตมากคำว่า Dolce Vita Dolce Vita รวมกันแปลว่าชีวิตอันหอมหวานนะครับเพื่อนๆ คือมันก็คือการนิยามคำคำหนึ่งขึ้นมานะ มันไม่ได้ถูกแบบว่ามีความหมายแปลในราชบัณฑิตยสถาน หรือว่าแบบ เพื่อนๆจะ search คำนี้แล้วจะแบบมันไม่ได้มีความหมายที่แปลที่แบบความหมายตรงตัวขนาดนั้นนะ มันอยู่ที่เราจะเอาคำนี้ไปตีความมากกว่า แต่ทีเนี้ยการใช้ชีวิตของชาวอิตาเลียนในตอนใต้เนี่ย การใช้ชีวิตอันหอมหวาน การใช้ชีวิตแบบ slow life ซึ่งผมค่อนข้างมองว่าแนวคิดเนี้ยเราจะสามารถเอามาปรับใช้กับคนไทยได้ เพราะว่า คนไทยเราเนี่ยจริงๆก็แอบคล้ายชาวอิตาเลียนตอนใต้เหมือนกันนะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ง่ายๆ เราเป็นคนที่แบบ ไม่ได้เร่งรีบขนาดนั้น คือนอกจากนิสัยแล้วเนี่ยสภาพอากาศมันก็คล้ายๆคลึงกันเนาะ เพราะว่าทางตอนใต้เนี่ยมันก็ค่อนข้างมีอากาศที่ร้อน ประเทศเราก็มีความร้อนเหมือนกันนะครับผม ในสภาพความคิดของคนและสภาพอากาศเนี่ยทำให้ผมคิดว่าไลฟ์สไตล์เราเนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน เพียงแต่ว่าเราต้องปรับ mindset บางอย่างเพื่อให้มันดีขึ้น มันสามารถไปถึงจุดที่ชาวอิตาเลียนเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุข มีความครีเอทีฟในการสร้างแบรนด์ต่างๆ ดังเช่นแบรนด์เนมหรือ Luxury Brand ที่เราเห็นกันทั่วไป เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมว่ามันมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอิตาลี ซึ่งผมมองว่าใน mindset บางอย่างของชาวอิตาลีเนี่ยมันน่าเอาออกมาคุยกันนะ แล้วมันก็น่าเอาออกมา เล่ามาให้เพื่อนๆลองเอาไปขบคิดกันดูว่าแบบเราจะสามารถเอาไปปรับในการใช้ชีวิตของเรายังไงนะครับ เพื่อนๆครับ แน่นอนว่าช่องของผมเป็นช่อง Menswear ถูกไหม เราต้องนำเสนอในเรื่องของสไตล์ แต่ว่าในเรื่องคำว่าสไตล์เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการทำสไตล์หรือว่าการแต่งตัวอย่างเดียวนะครับ สไตล์สำหรับผมมันคือ การใช้ชีวิตอย่างมีลีลา แปลตรงไปตรงมาเลยนะ คือการใช้ชีวิตอย่างมีลีลา มีสไตล์ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งตัวอย่างเดียวเพื่อนๆ มันขึ้นอยู่กับสิ่งที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับ มันขึ้นอยู่กับ mindset ด้วย ผมขอเล่าถึงกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมหนึ่งของชาวอิตาเลียนทางตอนใต้ก่อนละกัน คือเขาเรียกว่า La passeggiata นะครับผม ซึ่งมันคือการเดินเล่นในยามเย็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆเคยไปอิตาลีทางตอนใต้ หรือว่าเคยไปเมืองที่ชื่อว่าชิซิลีนะครับ กิจกรรมนี้มันค่อนข้างโด่งดังที่นู่นเนาะ เวลาที่ชาวอิตาเลียนเขาทำงานกันเสร็จ หรือว่าเลิกงานละ เขาก็จะมา meeting กันกับเพื่อนฝูงหรือว่าคนรักเนาะ เขาก็จะพากันอาจจะแบบนัดกันไปกินไวน์ตาม al fresco ต่างๆ หรือว่าพากันเดินกินเจลาโต้หลังจากมื้อเย็น หรือเดินกินขนมเรียกน้ำย่อย หรือว่าอาจจะแบบนัดกันมาเดินเมาส์มอยตามตรอกซอกซอยต่างๆ ไปจนถึงจัตุรัสต่างๆของเมืองด้วยนะครับผม น่าสนใจและน่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะ คือนอกจากที่ว่าเขาจะมาทำกิจกรรมดังกล่าวในตอนเย็นแล้วเนี่ย เขายังแต่งตัวดีด้วยนะครับผม คือเขาจะแบบ แต่งตัวกันอย่างค่อนข้างมีสไตล์เลยล่ะ แล้วเขาก็จะแบบมาเจอกัน มาคุยกัน มาทำกิจกรรมร่วมกัน ซึ่งผมมองว่า ไอกิจกรรมเนี้ยมันถูกฝังอยู่ในความคิดของเขามาตลอด แล้วทีนี้เราจะเอามาปรับใช้กับเรายังไงนึกออกไหมบ้านเรามันไม่ใช่อิตาลีเพื่อนๆนึกออกไหมครับ เราไม่ได้มีจัตุรัสเหมือนเขา เราไม่ได้มี al fresco ที่สามารถนั่งจิบไวน์กันได้ตลอดเส้นทาง เราไม่ได้มีตรอกซอกซอยที่ปลอดภัยเพียงพอที่คุณจะไม่โดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยว ผมก็เลยมองว่าเราเอามาแค่ core ความคิดของเขาก็แล้วกันนะ เราไม่จำเป็นต้องทำเหมือนเขาเป๊ะๆหรอก ซึ่ง core ของไอ้กิจกรรมนี้เนี่ย La passeggiata เนี่ย ถ้าเพื่อนๆได้ฟังผมเมื่อกี้เพื่อนๆอาจจะนึกออกแล้วล่ะว่ามันคือการพบปะ มันคือการใช้เวลาร่วมกัน รวมไปถึงการแต่งตัวด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาปรับใช้ในชีวิตเรายังไงเนี่ย ผมจะค่อยๆเล่าไปละกันนะครับผม หัวข้อแรกเพื่อนๆ คือเรื่องของอาหาร เพราะว่า คนเรามันต้องกินอาหารถูกไหมอาหารคือหนึ่งในปัจจัย4ของเรา ซึ่งเพื่อนๆลองนึกตามผมดูนะ ถ้าผมถามว่ามื้ออาหารที่อยู่ในความทรงจำที่ยังประทับใจไม่รู้ลืมเนี่ย มันคือมื้อไหน ผมพอจะเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวได้ว่ามันจะแบ่งออกเป็น2อย่างก็คือ 1 คือ รสชาติของอาหารมื้อนั้น 2 คือ คนที่เรารับประทานอาหารมื้อนั้นด้วยครับ อย่างแรกเลยคืออาหาร ถ้าเพื่อนๆเคยไปตามภัตตาคารอิตาลีนะ คืออาหารน่ะมันก็จะมีวัตถุดิบมันก็จะหมุนไปตามฤดูกาลนะครับผม หน้านี้มีปลาชนิดนี้เราก็จะ เอาปลาชนิดนี้มาประกอบเป็นเมนูอาหารเพื่อเอามาทาน นอกจากจะได้เรื่องของความสดใหม่แล้ว เพราะว่ามันเป็นอาหารประจำฤดูกาลถูกไหมครับ มันเป็นวัตถุดิบประจำฤดูกาลนะเราก็ยังได้เรื่องของการที่เรารู้จักสิ่งที่เราทานด้วยนะครับ การที่เรารู้จักวัตถุดิบที่เอามาใช้ในการทำอาหารเนี่ยผมมองว่ามันคือลีลาในการใช้ชีวิตอย่างหนึ่งนะ คือเรารู้ว่าสิ่งนี้มีรสชาติเป็นอย่างไร มันมีรสชาติที่ดีสุดตอนฤดูกาลไหน และมันมีแหล่งที่มาอยู่ตรงไหน ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะลอง หยุดจากการกินอาหารอย่างรวดเร็ว หรือว่าไปรับประทานชาบู อาจจะลองมาใส่ใจกับการพิถีพิถันในการชิมอาหารมากขึ้น อันนี้ไม่ได้เป็นแค่ประเทศอิตาลีอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่น เช่นญี่ปุ่น สเปน มาพูดถึงภาคเหนือของไทยก็ได้ เพราะว่า อาม่าผมหรือคุณยายผมเนี่ยแกเป็นคนลำพูนเนาะ ทุกครั้งที่ผมกลับไปที่บ้านเนี่ย ผมก็จะได้รับประทานอาหารเหนือ ซึ่งอาม่าก็จะเล่าให้ฟังเสมอว่า เนี่ยวันนี้ไปตลาดตอนเช้ามา ตลาดเป็นตลาด local เพื่อนนึกออกไหม เขาเอาผักตัวนี้มาขายนะ ผักอันนี้มีฤดูนี้นะ มันทำน้ำพริกนี้ได้ คือผมมองว่าสำหรับอาหารเหนือเนี่ยมันก็มีความ seasonal อยู่พอสมควรนะครับ ในน้ำพริกที่เราทานต่างๆเนี่ยมันจะ อร่อยที่สุดตอนฤดูกาลไหน มันก็ขึ้นอยู่กับว่าฤดูกาลนั้นผลผลิตไหนดีที่สุดนะครับ เนี่ยมันเป็นตัวอย่างง่ายๆของการที่เรารู้ว่าสิ่งที่เรากำลังรับประทานอยู่มันคืออะไร มันทำให้สิ่งที่เรารับประทานอยู่มันมีความหมาย แล้วมันก็จะถูกจดจำลงไปในสมองของเราว่า สิ่งที่เราทานอยู่อ่ะมันมาฤดูกาลไหน และรสชาติเป็นอย่างนี้นะ และที่สำคัญไปกว่านั้น หัวข้อที่2ที่ผมพูดไปเมื่อกี้คือคนที่รับประทานด้วยเพื่อน นอกจากที่ว่าเราจะได้รับรู้ถึงเรื่องของอาหารแล้วเนี่ย มันทำให้ผมได้พูดคุยกับอาม่าด้วยนะครับผมทำให้เราแชร์กันว่าโอ้วันนี้อาม่าไปตลาดมาหรอ วันนี้มีผักอันนี้ขายมีผักนี้ขายวันนี้ผมไปทำงานที่นี่มานะ ผมไปถ่ายคลิปที่นี่มานะ คือการที่เรารักษาบทสนทนาบนโต๊ะให้มันเป็นไปอย่างราบรื่นเนี่ย นอกจากว่าเราจะมีความสุขกับการรับประทานอาหารแล้วเนี่ย มันยังช่วยสร้างความทรงจำที่ดีระหว่างเรากับคนที่เรารักด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมว่าเพียงแค่มื้ออาหารมื้อหนึ่งเนี่ยการที่เรารู้ตัวว่าเราทานอะไรและเราได้ใช้เวลากับใครเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราได้เดินตามตรอกตามซอยของอิตาลีตอนใต้ในตอนพระอาทิตย์ตกดินเหมือนกันนั่นแหละครับ คอของมันคือการได้ใช้เวลากับคนที่เรารักขอให้ทุกคนโฟกัสกับ คนที่เรารักหรือคนที่สำคัญในชีวิตเรานะครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการนัดไปทานไวน์ดีๆสักขวดกับคนรู้ใจหรือทานอาหารบ้านๆกับครอบครัวผมก็ขอให้เพื่อนๆได้ใช้เวลาตรงนั้นอย่างมีค่านะวางโทรศัพท์มือถือลงก่อนโฟกัสกับอาหารและผู้คนตรงหน้า และเพื่อนๆเชื่อผมสิว่าเวลาที่มีคนถามว่ามื้อที่ดีที่สุดคือมื้อไหน เพื่อนๆจะนึกถึงมื้ออาหารเหล่านี้นะครับ อ่ะถัดมานะ ผมอยากพูดถึงเรื่องของลีลาและการทำสไตล์ คืออย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนต้นว่าการใช้ สไตล์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแต่งตัวเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นเรื่องของทัศนคติและการใช้ชีวิตด้วยถูกไหมเมื่อกี้ผมพอจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆ ไปตัวอย่างหนึ่งละ เรื่องของอาหารและเรื่องของการรักษาบทสนทนาต่างๆนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการทำสไตล์ที่เป็นเรื่องของ การแต่งตัวดูบ้างเนาะคือการทำสไตล์เนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกมากๆเลยนะ มันไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก แต่ว่าผมจะแชร์ในส่วนของผมละกันว่าหลักคิดในการทำสไตล์ของผมเนี่ย จริงๆไม่ได้มีอะไรมากนะมีอยู่ 4 ข้อด้วยกัน 1 ก็คือกาลเทศะเพื่อนๆข้อนี้สำคัญที่สุดเลย การที่เรารู้ว่าเราจะต้อง ไปในสถานที่แบบไหน occasion แบบไหน ไปเจอคนแบบไหน มันทำให้เราต้อง frame หรือว่าการตั้งกรอบการแต่งกายของเราอะ ออกมานะครับผม ซึ่ง ตรงเนี้ยกาลเทศะสำคัญที่สุดเลย การที่เรา represent ตัวเองออกมาผ่านเสื้อผ้าที่เราใส่ ผมที่เราเซ็ต accessory ที่เราเลือกสวม ทุกอย่างสำคัญหมดนะครับ เราต้องรู้จักสถานที่ เราต้องไม่เกินหน้าเกินตา เราต้องรู้จักนอบน้อมในเวลาที่สมควร และโดดเด่นในเวลาที่ใช่ นี่แหละคือข้อแรกของผมกาลเทศะ ข้อที่ 2 เพื่อน ข้อนี้เนี่ย จริงๆมันคือผมก็ไม่รู้ว่าจะเลือกใช้คำพูดยังไงเหมือนกันนะ แต่ผมว่ามันคือการใช้คำว่าเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ เอาอยู่เอาไม่อยู่ก็คือว่าเราอะ คุมชุดที่เรากำลังใส่อยู่หรือเปล่า คือถ้าเกิดว่าพูดให้มันเหมือนกับเกมนะครับ เราเป็นตัวละครในเกมนะ เราก็จะมีกราฟหกเหลี่ยม มันก็จะแบบเด่นไปทางไหนทางไหนทางไหนถูกไหมผมไม่รู้หรอกว่าแต่ละข้อของเพื่อนๆมันคืออะไรนะ แต่ว่าผมสมมุติให้นึกภาพตามละกัน สมมุติว่าเราเด่นในด้านนี้ เราสมมติเลยเราเด่นในเรื่องของ casual wear มากๆ เราสไตล์ออกมายังไงก็เท่ แต่เราอ่อนแอในเรื่องของ สมมุติว่า formal ละกันอ่ะ ไม่เป็นไร คือมันก็เหมือน soft skill อื่นๆนะครับ การพัฒนา soft skill ที่ถูกต้องก็คือการ พัฒนาในจุดเด่นและกลบจุดด้อย อันนั้นคือการพัฒนา soft skill เนาะ การทำสไตล์ก็เหมือนกัน สมมุติว่าเพื่อนๆ เก่งในเรื่องของการแต่งกายแนว casual เพื่อนๆก็ไปให้สุดเลยครับ เอาให้เท่ที่สุดหยุดไม่อยู่ไปเลย แต่ถ้าเพื่อนๆอ่อนแอในเรื่องของการแต่งกายแนว formal หรืองานที่ต้องมี dress code ก็ไม่เป็นไร แต่ว่า เราต้องรู้ว่าเราจะต้องพัฒนามันหรือเปล่านะครับ คือเราไม่จำเป็นจะต้องพัฒนาในด้านที่เราอ่อนแอทุกด้านถูกไหม แต่ถ้ามันเป็นด้านที่มันสำคัญเนี่ย เช่น สมมุติเลยนะ สมมุติว่าการแต่งกายแนว formal ของเพื่อนๆ อ่อนแอ อ่อนแอกว่า แบบถ้าเป็นกราฟก็คือแบบ เป็นกลมๆเลยอะนึกออกไหมแต่ว่าถ้าในความคิดของเพื่อนๆนะมันเป็น skill ทางสังคมที่เราต้องมีอะถ้าเราต้องเข้างานสังคมบ้างอะ เราก็ต้องพัฒนาตรงนั้นโดยการศึกษาเพิ่มนะครับ คือเราไม่จำเป็นต้องให้มันมาเก่งเท่ากับด้านที่เราเก่งหรอกเพียงแต่ว่าเราต้องศึกษาเพิ่มเพื่อให้เรารู้ไว้และเราสามารถใช้ skill นั้นได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต้องควัก skill นั้นออกมาใช้เนี่ยผมก็ขอให้มันดีเกินค่ามาตรฐานไปละกันอย่าให้มัน แบบว่า ออกมาดูไม่โอเคอะเนาะประมาณนั้นละกันนะครับแล้วก็การเลือกเครื่องแต่งกายให้เข้ากับสรีระของเราหรือว่าเรารู้ว่าเราเป็นคนมีสรีระแบบไหนเราต้องแต่งกายให้มันมีsilhouette ประมาณไหนข้อนี้ก็สำคัญเช่นกันและน่าจะสำคัญที่สุดเลยล่ะคือเราต้องรู้ว่าเราแต่งกายแบบไหนแล้วเราออกมาดูโอเคนะครับอันนี้จะเป็นจุดที่เป็นการ เป็น turn point ของการทำสไตล์นะ ข้อต่อมาข้อ 3 คือการเล่นกับสีสันบ้างคือผม get นะว่าการแต่งกายให้มัน subtle หรือว่าเลือกการใช้สีโทนประเภท navy สีเทา สีครีมมันง่ายเพราะว่ามันเป็นสีที่เป็นสี base และมันค่อนข้าง match ง่ายเพื่อนๆนึกออกใช่ไหมคือแบบนึกอะไรไม่ออกก็แบบเนี่ยใส่เสื้อยืดใส่แจ็คเก็ตอาจจะเป็น sport jacket สีกรมท่าก็จบละกางเกงยีน1ตัว แต่ผมอยากให้เพื่อนๆลองเล่นกับสีสันดูบ้างนะ คืออาจจะเริ่มจากการใช้สีสันเล็กๆในองค์ประกอบของลุคโดยรวมเช่น Pocket Square ก็ได้หรือว่าจะเป็น Necktie ก็ได้ผ้าพันคอก็ได้ คือผมมองว่าการที่เราเพิ่มสีสันให้กับลุคหรือว่า outfit ของเราอ่ะมันคือการ present ความสนุกในการแต่งตัวของเราออกมานะหรือถ้าไม่ต้องพูดถึงองค์ประกอบเหล่านั้นเนี่ยการเลือกองค์ประกอบชิ้นใหญ่ให้มีสีสันเอง ก็ใช้ได้นะอย่าง sport jacket ตัวนี้เป็นของ Casa del Sarto ที่ร้าน The Decorum นำเข้ามาขายนะครับก็มันก็มีเป็นแจ็คเก็ตลายกันคลับที่มีสีสัน เนี่ยอะไรง่ายๆแบบเนี้ยมันก็เอามาแทน sport jacket สี navy ได้ มันก็เป็นการเพิ่มสีสันให้กับลุคของเรานะครับซึ่งผมมองว่า แบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะไปลงทุนจะไปหรือจะไปสไตล์กับของชิ้นเล็กก็ได้เหมือนกัน คือจริงๆแล้วในสไตล์เนียโปลิตันเนี่ยมันเป็นสไตล์ที่เล่นกับสีสันค่อนข้างจัดนะ คนที่แต่งตัวแนวเนี้ยก็อาจจะพอ get กันดีว่าจริงๆแล้ว สีสันถ้าไปในอิตาลีตอนใต้เนี่ยมันต้องมาละเพราะว่ามันอาจจะแปลกไปหน่อยถ้าเราจะแต่งตัวแนวสไตล์เนียโปลิตันแต่ว่า ไม่ได้เล่นสีสันเลยนะครับผมว่า เอาสีสันมาเล่นหน่อยและการแต่งตัวของคุณจะสนุกขึ้นแน่นอน สุดท้ายข้อที่4ครับ ข้อที่4คือการที่คุณรู้ว่าคุณกำลังใส่อะไรอยู่ ผมบอกไว้ก่อนเลยละกันว่าข้อนี้ผมไม่ได้มองว่ามันสำคัญเท่ากับ3ข้อแรกนะครับผมเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างที่เราใส่หรอกแต่เรารู้ไว้ก็ดีนึกออกไหมเราไม่จำเป็นต้องสาธยายให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยผมใส่ Casa del Sarto นะครับ มันเป็นแจ็คเก็ตที่เป็นสไตล์เนียโปลิตันผลิตโดย artisan เกาหลี แบบว่า spalla camicia มี ไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆ คือเราแต่งตัวออกมาสไตล์ออกมาดูดีจบแล้ว แต่ว่าผมเข้าใจนะ ผู้ชายอะถ้าเวลามันอินอะไรมากๆอะมันก็จะไป Google Search ดู สมมุติว่าอินรถมากๆ ก็จะไป search นึกออกไหมอินนาฬิกาก็จะไป join community ไปพูดคุยไปหาข้อมูลเพิ่ม ซึ่งมันก็เกิดขึ้นกับสไตล์ของ Classic Menswear เช่นกัน ซึ่งถ้าเพื่อนๆ อยากรู้ว่าตัวเองกำลังใส่อะไรอยู่ก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ ในคลิป YouTube ก็มีให้ดูนะครับผม ใน Google ก็มีอาจจะเป็นบอร์ดฝรั่ง Permanent Style ต่างๆ ไปอ่านกันได้นะครับ มี อธิบายไว้หมด แทบจะครอบคลุมเลยล่ะ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้น ขอให้คุณสไตล์ออกมาให้ดูดีก็เพียงพอแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆลองคิดตามดูละกันว่า เวลาที่เราดูคนอื่นสไตล์อะ เราอย่า ไปแต่งตัวตามเขา หรือว่าอย่าแต่งตัวให้เหมือนกับ หลุดออกมาจากนิตยสารแฟชั่นน่ะอย่างนั้นน่ะไม่เอาผมว่า เราควรจะทดลองหาอะไรที่มันเป็นสไตล์ของตัวเราเองมากกว่านะครับ การที่เราไปศึกษาของบางอย่างสมมติเช่นของวินเทจบางอย่าง เรารู้เรื่องราวของมัน เราอยาก styling มัน ผมมองว่าการที่เราเอาของชิ้นนั้นเนี่ยมา match กับ personal style ของเราอ่ะ มันน่าท้าทายกว่าการที่เราแต่งตัวตามแคตตาล็อก ของชิ้นนั้นนะครับ อันนี้อยากให้เพื่อนๆลองเอาไป พัฒนาดูและอยากให้ทุกคนสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ คลิปนี้มาสั้นๆ ก็มานำเสนอแนวความคิด ในบางมุมที่ผมตกตะกอนจากปีที่แล้วละกัน แล้วก็ตั้งให้มันเป็น goal ในปีนี้ โดยที่ยึดเอาหลักการหรือว่าคอนเซปต์ของ Dolce Vita มาใช้นะครับ คือผมอยากให้เพื่อนๆได้ใช้ชีวิตอย่างมีลีลาและมีสไตล์ แล้วชีวิตเนี่ยจะ happy ขึ้นเนาะ เพราะว่ามันคือการปรับ mindset ของเรา มันคือการโฟกัสกับตัวเองและคนที่สำคัญ เนี่ยคือ point หลักเลย แล้วชีวิตเราจะ happy ขึ้นนะครับ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องแต่งตัว หรูหรา ใช้ชีวิตหรูหรา กินไวน์แพงๆ กินสเต็กเนื้อแพงๆ ไม่ใช่ครับ มันคือการใช้ชีวิตอย่างมีลีลา และมันคือการมี mindset ที่ถูกต้องในการใช้ชีวิตมากกว่า ผมเหมือน life coach ไหมเหมือนเนาะ สุดท้ายนี้ผมอยากแนะนำหนังสือให้เพื่อนอ่านเพิ่มนะสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Dolce Vita เพิ่มหรือว่าแบบสไตล์อิตาเลียนอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำ2เล่มนี้ก่อนละกันเป็นซีรีส์คู่กันเนาะอันนี้แบบ ออกมานานแล้วล่ะผม เคยอ่านเมื่อสมัยยังเรียนอยู่เลย คือ Made in Italy กับ Italy Craft นะครับผม Made in Italy เนี่ยคือ เขียนโดยคุณพินโยไตรสุริยธรรมานะครับผมอันนี้ก็จะพูดถึง เหมือนกับเป็น macro scale ขององค์ความคิด แต่ถ้าเกิด Italy Craft เนี่ยของคุณพลอยจริยเวชเนี่ยอันนี้จะเป็น micro scale ละจะเจาะลึกเข้ามาในเรื่องของสไตล์มากขึ้น จะเขียนเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์มากกว่าเขียนเข้าถึงง่ายกว่านะครับแนะนำ2เล่มนี้แล้วอีกเล่มหนึ่งก็คือ อยู่นี่ Prada Mandala พุทธะใน Prada อันนี้ก็ของคุณพลอยจริยเวชคนที่เขียน Italy Craft เหมือนกันนะคือคุณพลอยเนี่ยเป็นคนที่เป็น Creative Designer ที่เขียนเรื่องสไตล์ออกมาได้ค่อนข้างสนุกและน่าติดตามซึ่งผมก็อ่านหนังสือพวกนี้แหละก่อนที่จะมาทำเป็นคอนเทนต์นี้ให้เพื่อนๆผมมาย่อยออกมาจดออกมา แล้วก็เอามาเล่าให้ฟังในสไตล์ของตัวเองนะผมก็แนะนำให้เพื่อนๆลองไปซื้ออ่านกันดูนะครับผมก็เป็นหนังสือที่ค่อนข้างตกตะกอนทางความคิดได้ในระดับหนึ่งเลยล่ะ โอเคสำหรับวันนี้คลิปแรกของปีมีประมาณนี้นะครับอยากจะมาเกริ่นกันก่อนในเรื่องของการ ความคิดนะแล้วเดี๋ยวยังไงปีนี้เนี่ยเราป้ายยากันอย่างมันๆแน่นอนนะครับผม มีอีกหลายอย่างเลยที่ผมตั้งเป้าว่า ผมจะต้องเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังให้ได้นะ ยังไงก็ ขอให้ติดตามกันต่อไปนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ถ้าใครที่ยังไม่ได้ Subscribe นะครับผมก็ปีนี้เรามาลุยกันแล้วเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์อะไรบ้างก็ฝากเจอกัน สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม